สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนปั๊มไลค์นั่นเองนะครับ เป็นไลค์ชาวต่างชาตินะครับ เป็นถูกใจธรรมดาเนาะทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และทำตามกันได้เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ เข้า Google ไปพิมพ์ kmm-th นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะ กดเข้าไปเลย กรอกชื่อใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อใช้งานไป แล้วก็ใส่อีเมลก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ อันนี้พอกรอกครบทั้ง4ช่องนี้แล้วนะครับ ไปติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะ เพื่อทำการสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอสมัครแล้วก็ลงชื่อใช้กันเลย นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นั่นเองนะครับ ก็มาขั้นตอนแรกกันนะครับ มาตรงหมวดหมู่นะครับ ก็จะมี 4 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ มี Facebook YouTube TikTok Instagram ตรงนี้เนาะ ที่เป็นบริการแนะนำอยู่ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ ก็ลอง เลื่อนดูกันได้นะครับ ก็มีหลายแพลตฟอร์มเนาะกับมีหลายหัวข้อเลย ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผมก็จะมาตรงที่ Facebook บริการแนะนำอันนี้นะครับ แล้วก็ดูการบริการนะครับ การบริการก็จะมีถูกใจโพสต์นะครับเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถูกใจเพจบวกติดตามก็มีนะครับ แชร์โพสต์ก็มี คอมเมนต์ก็มี รีวิวก็มีนะครับ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะอันนี้ ผมก็จะมานี่แหละครับ เอาเป็นถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ รวดเร็วมากนะ พอเรากดบริการปุ๊บคำอธิบายก็เด้งขึ้นมาทันทีนะ เพื่อทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย พออ่านแล้วนะครับเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ลิงก์โพสต์นั่นเองนะครับ ผมก็จะเอาโพสต์นี้เลยนะ กดไปที่วันที่และเวลาตรงนี้นะครับ ปรับโพสต์ของคุณนะ เป็นสาธารณะนะครับ กด Copy ลิงก์ด้านบนแล้ววางได้เลยนะ พอวางไปแล้วนะครับ เจอหัวข้อปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะครับ สูงสุด 200,000 นะ ก็เลือกปริมาณที่เพื่อนๆพึงพอใจได้เลยนะครับ ผมก็100เดียวพอ แล้วก็ค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใส่ปริมาณแล้วค่าบริการก็เด้งทันทีนะครับ ถ้าพอใจแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ระบบได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นต่างๆเขียวๆอย่างเงี้ยทุกคนทำการรอไลค์ขึ้นได้เลยนะครับ ก็ไม่กี่นาทีเองนะครับ อย่างที่ผมทำมาเนาะ ก็2นาทีกับอีก5ขั้นตอนนะครับ ก็ง่ายๆเลยเราก็ได้ไลค์กันแล้ว ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเปิดการสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรหัสออเดอร์บอกนะครับ แล้วสถานะรอการดำเนินการนะครับ ที่เหลืออยู่100นี่คือปริมาณที่ พวกคุณใส่ไปเนาะ กับผมใส่ไป แล้วก็มีการบริการบอกนะครับ เราเลือกอะไรไปนะ แล้วก็มีค่าบริการนะครับ กับหัวข้อลิงก์นะครับ ก็จะมี กับหัวข้อต่อไปกันนะครับ เป็นหัวข้อเติมเงิน การเติมเงินนะครับ มีอยู่ 5 ช่องทาง สแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาปุ๊บก็ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอสแกนแล้วจำนวนเงินของคุณนะก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์ไปเมื่อกี้ประมาณ 30 วิไม่ก็ 1 นาทีนะครับ ก็ระบบเติมให้อัตโนมัติแถมรวดเร็วอีกนะ อันนี้ พอเราได้เงินกันแล้วนะครับ เราก็ไปดูการบริการ เน็ตหมุนนะครับ อันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็การบริการนะครับ ก็จะมีต่างๆให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าอยากได้หัวข้อไหนนะ ก็ลองอ่านกันดูมีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ให้มาตรงแพลตฟอร์มนั้นเนาะที่ต้องการจะทำเนาะ ก็เป็นว่าถูกใจนะครับ หัวข้อไหนติ๊กดาวเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับ พออ่านแล้วนะครับ กดสร้างคำสั่งซื้อเลยแต่ถ้าคนไหนนะครับ ไม่มั่นใจที่จะสร้างคำสั่งซื้อนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินไปก่อนได้นะครับ สอบถามกันดูนะ ไปติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์นะครับ จะเป็น Line @kmm-ts นะครับ ใส่แอดนำหน้ากันด้วยนะ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ก็สะดวกดี ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากแอดไลน์นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะครับ ก็มีตัวช่วยเหลือตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ ให้เขียนหัวเรื่องไปพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลยไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถสอบถามเขาได้เลย หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลย Copy Link ของคุณส่งให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ 5% นะครับ อันนี้ 5% ต่อยอดที่เพื่อนเขาฝากเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ เราก็จะได้จากตรงนั้นเลย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์นะครับ ก็หมดแล้วนะ ผมขออนุญาตไปดูไลค์ก่อนนะครับ ว่าขึ้นหรือยัง ก็ยังไม่มานะครับ ก็จะลอง refresh ก่อนสักหนึ่งทีนะครับ ถ้ายังไม่มาอีกก็ทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรอเนาะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ยอดไลค์ก็จะเด้งมารวดเดียวเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อย่างนี้เลย จะเด้งมานี่ครับ100 คนเนาะ ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่ผมบอกไปก็จะมาไลค์เรา ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถูกใจปั๊มไลค์นะครับ ปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มวิว ปั๊มแชร์วิดีโอนะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับ มีหลายแพลตฟอร์มนะ ก็ลองเข้ากันไปดูนะครับ พิมพ์ไปใน Google KMM-TS นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ